มาครับเกมนี้เรารับ challenge ให้เล่นเฟนิกซ์นะครับและนี่ยังไม่ทันเล่นเลยครับมาละเฟนิกซ์ตัวไก่เฮ้ยขนาดเลยเหรอ อ่ะในส่วนของฟังก์ชันในเกมนี้ก็ตามตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรูชันในเกมนี้เนี่ยก็ตามตอนนี้เลยครับแล้วก็ใช้รูน Rampage นะ เน้นคิงแรงเลยนะครับ หลังๆเนี่ยคนใน stream นี่หาตัวแปลกมาให้เล่นเยอะเลยนะครับ <laughs> ไม่ค่อยเจอเลย แต่ว่าพอมี donate เข้ามาเนี่ยอันนี้ก็ต้องเล่นที่ถึงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ อ่าตอนนี้ก็มาเริ่มที่ข้อดีเฟนิกซ์ก่อนข้อดีเฟนิกซ์ฟาร์มไว damage แรงนะครับมีอมตะด้วยสามารถใช้หลบ skill ได้ครับแต่ว่ามันก็จะเก่งแค่แบบสู้หนึ่งหนึ่งนะครับสองสองนะครับเวลา fight ใหญ่ก็อาจจะเล่นยากหน่อยนะกับเฟนิกซ์นะครับ ถ้าหากมีคนโฟกัสที่เฟนิกซ์เนี่ยเฟนิกซ์หลบไม่หมดนะครับ skill มันมันไม่หลบดีขนาดนั้นนะครับแล้วก็ระยะโจมตีค่อนข้างสั้นอันนี้ก็เป็นข้อเสียของเฟนิกซ์นะ แล้วก็คือตัวบางอ่ะมันไม่ควรเหมาะที่จะเล่นระยะใกล้นะ ประมาณนั้นประมาณนั้นเพราะงั้นเนี่ยก็เลยทำให้ตัวเฟนิกซ์เนี่ยไม่ค่อยติด meta นะครับคือ meta ในแผ่นนี้เนี่ยมีแต่ตัว damage แรงๆแล้วก็ระยะไกลด้วยนะครับมันจะเป็นพวกเอลสูยูเอหรือมานี่นะโดนปาทีเนี่ยโอ้เฟนิกซ์นี่กลับบ้านแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียนะแต่ว่าเฟนิกซ์มันเป็นตัวที่ฟาร์มไวจนสามารถกอบจุดอ่อนตรงนั้นได้นะครับถ้าได้ฟาร์มนะ ถ้าได้ฟาร์มปุ๊บเนี่ยก็สามารถตบเขาด้วยกันเงินได้ครับ แต่ว่าตัวเฟนิกซ์เองเนี่ย late game ไม่เก่งนะเพราะงั้นเนี่ยต้นเกมกลางเกม late game หน่อยๆไม่ไม่ late เยอะทำอะไรได้รีบทำนะ ตรงนี้วิ่งมาหาดักโอเมนนะครับแต่ว่าโอเมนไม่ขึ้นมา โอ้โอเมนมาดักครับงี้ ทีมเรามาเพียบ ไปครับงี้โอ้โหเรียบร้อย
Blood.
แล้วก็เฟนิกซ์เนี่ยเป็นตัวที่ตีป้อมแรงนะครับกระแทะป้อมไปเลย มีโอกาสทำได้รีบทำครับ late game มานี้ต้องพึ่งเพื่อนนะที่เคลื่อนแดดนะ อ่ะตรงนี้กลับเอา object ต่อครับ เทนี่แหละมามังกรแล้วนะต้องรีบแล้วครับ มาหลอดเลือดโลแล้ว โอ้มาอยากมาคอยดูให้ครับ ตรงนี้มาหลอดกัดฟันโซ่ครับโอ้แต่ทำอะไรไม่ได้ครับ
Ally has been defeated.
โอ้มวยมา ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับโอ้โหซ่าจัดเลยโอ้โหเรียบร้อยยี่
You have defeated an enemy.
เกมนี้เนี่ยเอาจริงเอ่อตัวเฟนิกซ์เองไม่ค่อยชอบมวยนะครับถ้าหลบไม่พ้นเนี่ยโดนมวยต่อยชุดแตกกันแล้วต้องลองด้วยนะครับ แถมทีมเขามีเพนิกโอ้โหมีตัวน่ากลัวทั้งนั้นเลย แต่ว่าถ้าหากเขาเอาแบบชุดเดียวไม่แตกเราก็สวนเขาล่วงกันเฟนิกซ์มันตัวที่ออกออกแนวแบบเหมือนเคาน์เตอร์หน่อยๆอ่ะ เขาเข้าปุ๊บ กดหนึ่งแล้วสองสวนเงี้ยอ่ะเรียบร้อยเลย ตัวนี้เลือดไม่เต็มนะครับอย่าเพิ่งเล่นนะ หาตามไงหาตังหาเลือดคืนไง
An ally has been defeated.
คีปไม่ค่อยรักดีเท่าไหร่
An ally has been defeated.
สู้พร้อมนะครับ
An ally has been defeated.
แต่ตอนนี้เจอโอเมนครับเราสู้ได้ครับต้องกลัว
Watch your head!
ต่อให้โดนจับก็สู้ได้ครับ
Ultimate!
Retreat!
เวลาเฟนิกซ์กดท่าหนึ่งนะครับถ้าหากเราได้ตีสี่ทีเนี่ยระเบิดจะแตกนะครับจะทำ damage แรงมากนะจะทำให้ท่าสองเนี่ยมันถูกดีขึ้นมานะครับเพราะงั้นถ้ากดหนึ่งเนี่ยเราสามารถกดสองต่อได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีสองออกนะครับ ตรงนี้จะเป็นสูตรพื้นฐานของเฟนิกซ์นะครับตะกี้เนี่ย creep เพิ่งผ่านหน้าเราไปนะ เราเดินตัดตรงนี้นะครับเราจะเข้าพุ่มนี้ได้ สูตรนี้เนี่ยกำหมัดมาหลายคนละ โอแมนนี่ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ flick ก็ไม่มี
The Iron Defense Line has disappeared.
ulti ไม่มีนะ ค่าสบายครับเรียบร้อย
Send in the ballista.
Onslaught!
เพมาต่อครับเรียกเอาป้อมกัน
Your team has destroyed a tower.
ไปครับงี้ โคเพโดนครับเรียบร้อย
An enemy has been defeated.
On my way!
นี่มวยอยู่ข้างหน้านะ
On my way!
มวยมาแล้วครับ แล้วมวยที่โผล่ป้อมนะเอาจริงตรง
Keep an eye on the enemy Sage Golem.
นี้เนี่ยตัดบูได้นะ แต่ว่าผมอยากฟาร์มให้ไวขึ้นก็เลยเอามังกรนะ
Attack the enemy tower!
เอามังกรเสร็จปุ๊บเราไล่สามหลุมแล้วก็เอาไปต่อบูเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Beware of the brush. Ultimate is not ready.
An ally has been defeated.
ตรงกลางสองคนนะมีแค่รถคันเดียวครับ ปล่อยเลย
My health is low. Our Slayer Lane tower is under attack.
คลิปเข้าครับ ต่อยเว็บหนึ่งนะครับ โอ้ต่อเพนมา เพนนี่คือเวลา คิวบนนะครับตรง
Keep an eye on the tower.
นี้รีบเลย เดี๋ยวดูความไวในการออฟเจกต์ของเฟนิกซ์นะ โอ้เพน มาครับพี่ <laughs> แต่ว่า
Our middle lane tower is under attack.
ไม่ทันโหนี่วางเพียวเลย หลบได้ครับนี้
An ally has been defeated.
โอ้มันช็อก มุมดีเนี่ย
Enemy double kill.
โอ้แล้วเปิดแตกช้าไปหน่อยโอ้โหแต่ได้เลย
Enemy triple kill.
มันไงได้กิ่งสองรอบ
You have defeated an enemy.
เลย
Nice assisting.
น่าได้เดี๋ยวเป็นคิวเลย
Your team has destroyed a tower.
แล้วเลยโมนี่มีแค่อิลูเมียนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปเติมนิดนึง เบอร์ทีมเขาอยากได้ป้อมด้วยนะครับเนี่ย
Our Dragon Lane tower is under attack.
มาครับแวน โอ้โหแวนมี flicker
Ultimate is not ready. I need help.
หลุดระยะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเคคลิปเว็บหนึ่งก่อน
I've got a need for speed.
Enemy onslaught.
เดี๋ยวชิ้นต่อไปเราก็ขึ้นสติงขึ้นมานะครับเราเล่น Rampage นะต้องมีอัตราคีเยอะหน่อยนะครับ damage ตอนนี้แรงมากเลย
An enemy has been defeated.
โอ้มารอดครับปิดมวยได้เยี่ยมเลย
Your team has destroyed a tower.
ตรงนี้เรา buff ฟ้านิดนึงครับ
Pay attention to Slayer Lane. Our Slayer Lane tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
พยายามไล่ timing นะครับ
Is ready.
เฟนิกซ์เป็นตัวที่เอาเอ่อ creep ป่าค่อนข้างไวมากนะครับ
An enemy has been defeated.
ตอนนี้เนี่ยสกอร์ทีมเป็นเก้าต่อสิบเอ็ดนะครับแต่ว่าการเงินเรา เนี่ยนำอยู่ถึงสองพันเลย
Our Dragon Lane tower is under attack.
นะ ส่วนหนึ่งของเราได้ป้อมมากกว่าเขาแล้วก็ได้
Your tower has been destroyed.
object มากกว่าเขานะครับ
Shut down.
ตัวเฟนิกซ์เนี่ยตะวิตะวันไล่ฆ่าเขามากไม่ได้นะครับเพราะตัวมันมันแค่นั้นแหละ <laughs> มันก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างเน้นที่การหาทรัพยากรให้เพื่อนนะครับแล้วก็ไปตัดพวกทรัพยากรทีมตรงข้ามนะอย่างเช่นการบุกป่านะครับ เดี๋ยวป้อมบนครับตรงนี้ทีมเขาตายไปสองนะ เกมนี้ roam เราเก่งกว่า roam เขาครับปลาหมึกมันส
Your team has destroyed a tower.
ู้ เอ่อมันหลอดไม่ได้อยู่แล้ว โดนปัดปัดปัดแตกแล้ว หลอกคลิปหนึ่งครับตรงนี้
An ally has been defeated.
เสียดายคลิป ตอนนี้ตรงกลางมีบวกนะครับแต่ว่าไฟน่าจะแพ้นะครับเพราะว่าไม่ตายไปแล้วนะครับ
Dragon and Slayer have evolved.
ทีมเขานี่มาสี่นะ
An ally has been defeated.
มีอย่างมาเติมครับกลางน่าจะกันอยู่ครับ
Cannoneers have spawned.
ผมรีบเอาใจไปก่อนแล้วกัน
I've got a need for speed.
เอาแต่ว่ายานเข้าไปบวกครับ <laughs> ตอนแรกผมก็ไปดู
Enemy double kill! An ally has been defeated.
<laughs> เรียบร้อย เลยแกว่าตายหมดเลยครับ
Holy Dragon has been defeated.
รีบตัดบูอะไรอย่างงี้ โอ้แล้วเพนมา
Our middle lane tower is under attack.
โ อ้โหท่าหนึ่งผม ไม่มีด้วย
Your tower has been destroyed.
โอ้โห แล้วตรงนี้ครับโอ้โหป้อมยิงครับ เรียบร้อย
You have been defeated.
<laughs> เอาแลกกันไปครับได้บัฟคืน ครับ
You have defeated an enemy.
Nice assist.
ตอนนี้เนี่ยเงินทีมเรานำนะ
Your tower has been destroyed.
Our base tower is
Enemy ultimate.
แต่ว่าตายกันรัวๆครับตรงนี้
Ace.
แล้วเราจะไม่มีดับแดงนะ
An enemy has been defeated.
โอ้ยตรงนี้ อือหือโอ้โหเรียบร้อย
Enemy onslaught.
มาครับเกิดครับดูกันต่อครับ เงินเราค่อนข้างเยอะแล้วเงินเจ็ดพันสองนะครับ เพนนี่ผลตรงบูนะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งเอา Dark Slayer นะครับเราติด curse อยู่นะ เพนเขาอยู่ด้วยนะครับเราจะใช้เวลาตี Dark Slayer นานเกินไปนะครับ เดี๋ยวเพนนี่โผล่มานี่เรียบร้อยเลยยกวง <laughs> เอาเจอเพลงครับงี้ ไปครับ ไล่ตามเลย โอ้ตรงนี้โอ้เรียบร้อย
You have defeated an enemy.
ตอนนี้ก็เล่นทเวไปก่อนนะครับ
Boom, boom,
เจอแหวนครับตรงนี้ ถ้าเราทำเวฟไปสูงๆได้เนี่ยทีมก็จะได้เปรียบนะได้เปรียบด้วยจำนวนผู้เล่นนะครับเพราะอีกทีมหนึ่งเขาต้องอ่าแยก
An ally has been defeated.
ไปกันป้อมนะ อย่านี่เจอโอเมไปคิวนะครับ เอาจริงๆนี่ไม่กินนะเงินเรานำนะแต่ว่าไฟแพ้ <laughs> กดเปิดครับเอาคุณกดเปิดผมก็ตาม
An ally has been defeated.
โอ้แล้วมวยโอ้โหติดเต็มหน้าเลย
Shut down!
<laughs> มวยนี่ไม่รู้ว่ามีประเด็นอะไรกับผมมั้ยเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็ปล่อยดักทางเลนกลางนะครับ ตอนนี้แหวนเขาตายอยู่นะ ตรงกลางมีไฟครับเข้าไปเติมเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เจอมวยครับ
You have defeated an enemy.
โอเคครับเป็นมวยไป ได้ครับเจอหมวยตรงกลางครับ อ๋อแล้วหมึกเป็นไรไม่รู้ครับ เหมือนจะหลุด
An enemy has been defeated.
ผมมาอยู่ด้านหลัง
Attack the enemy only.
ตรงนี้ถ้าหากเข้าเมฟรีได้ชนะเลยนะครับ โหแต่ว่าแวนมาเติมครับ <laughs> เรียบร้อย
Defeated an enemy.
โอ้นิดเดียว แต่ก็ได้ป้อมกลางไปครับ
Team has destroyed a tower. You have been defeated.
ไอ้ช็อตตะกี้เนี่ยเชอรี่นี่ไม่โดน damage แวนเต็มๆเลยครับโดนแค่ตีกระจายนะจะตายด้วยนะโอ้โหโคตรแรงเลย มาครับกันเลยครับลุยต่อครับ ตอนนี้เงินนี่เรานำสามพันนั่นเนี่ย <laughs> แต่นี่ไปเจอเพย์อยู่ข้างบนครับ
Retreat!
แต่ขอดักเพย์นิดนึงเปิดก่อนเราชนะครับ เพนมาครับเฮ้ยแล้วเพนเดินนอกระยะ แต่ก็ยังได้อยู่ครับเรียบร้อยครับงี้
You have defeated an enemy.
แต่ชิ้นท้ายที่ผมจะขึ้นถอยมานะแล้วต้องไปเพนนะครับกับมวยนะ หมดแล้วมวยเข้าปิดหลังครับ นี่มวยเข้ามาลึกมากนะเพราะงั้นเรารอเพื่อนปิดแทนนะครับไม่ต้องลงไปนะดันหน้าต่อนี่แหละง่ายดี <laughs> มวยอยู่ไหนไม่รู้ครับ อ่ะเจอแล้วครับเพื่อนมาแล้ว โอ้โหลูเมียฟิกเกอร์
I've got a need for speed.
ถอยครับถอยครับช็อตนี้
An enemy has been defeated.
H P is low. Back to base.
เจอเมย์ครับ แหวนนี่ยิงแรงมากนะ <laughs> โคตรแรงเลย อ่ะป้อมกลางครับ
An ally has been defeated.
ยิงมือไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ มีจังหวะก็เลยตัดรับเขาเลยนะครับ คิดด้วยนำไปตรงกลางนะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเอา Dark Slayer ครับ
Explosive!
พอผมเริ่มได้แล้ว รอนี้ เพนมานะ โอ้เพนนี้จะอัดผมเลย
An ally has been defeated. Enemy ultimate.
ตรงนี้นี่เอาจริงนี่เอ่อคุณแพลว
Dark Slayer has been defeated.
สวยนะ
You have defeated an enemy.
ตอนนี้คลิปกลางบนจะเข้านะครับ ผมรีเลือดกัน
The enemy Dark Slayer has been summoned.
ดาร์ทุบปล่อยทางเลนบนครับ
Our base tower is under attack.
รอกันบ้านกัน
Boom, boom, pow! Leave your secret.
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวต้องทำเลนออกไปเลนหนึ่งก่อนนะ เกมนี้ไม่ค่อยมีคนนำเวฟนะครับ เอาเลยกัน โอ้ โอเมนมา
Zoom, zoom!
โอ้แล้วมาเยอะจัด <laughs> โอ้โหมาขนาดนี้เลยครับ <laughs> อ่ะเคลียร์เลยใส่ครับตรงนี้เดี๋ยวยอมตายเลยเดี๋ยวเกิดไม่ทัน
On my way.
You have been defeated.
อีกยี่สิบสองวิครับก็จะเกิดครับ ส่วนผมนี่ตายสี่สิบกว่าวินะ <laughs> ต้องรีบตายครับ แต่ทีมเขาบุกกันล่างครับตรงนี้คุณโก้เล่นละ ผมช็อกสวนแล้วครับ โอ้ยตรงนี้โอ้ยโค้อย่างแรง
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สวยครับตรงนี้
Infinite Slayer has appeared.
An ally has been defeated.
อ่ะได้เปรียบละ
Shut down.
โอ้แล้วเพนโอ้โห
An ally has been defeated.
เพนนี่ไปอะไรกับคุณแพ้วเนี่ย
An enemy has been defeated.
<laughs> เรียบร้อยเลย โหดีคุณแพ้วร้องเลย <laughs> เพนโว้ย
Enemy pain.
มาแต่ว่าตรงนี้ได้เปรียบครับ
Keep an eye on
พี่เขาตายหมดเลย
our base tower is under attack.
ส่วนเรานี่เกิดมาสามนะ
Keep an eye on Fennec. Keep an eye on Slayer.
ไปครับตรงนี้เอาก็อตเซเยอร์ครับ วิ่งไป ไหน
Keep an eye on
มาเร็ว
Teary.
โอ้โห
Slayer.
I've got a need for speed.
Ultimate is ready.
มาแล้วครับตรงนี้ผมจะแตกแล้วเนี่ย โอ้โหโคตรแรง
Infinite Slayer has been defeated.
เห็นเลือดแล้ว โอเคครับได้ก็อตเซเยอร์ไปครับ โอ้ฟาสนี่แบบแรงจัดเลยเนี่ย ได้เฟนอีกแล้วเอาจริงนะ late game รู้สึกวิวอยู่ไงไม่รู้อะคือตัวมันไม่ได้แบกขนาดนั้นครับ late game อะมันต้องให้เพื่อนแบก
Never try to outfox a fox.
อ่ะตอนนี้ก็ได้เวลาออตรงกลางแล้วครับ ตรงนี้ผมจะไม่ขยับมากนะครับไม่เห็นเพนนะ ตอนนี้เพื่อนเปิดแบบด้านซ้ายให้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เวลาเราจะยืนอ่ะให้ยืนเยื้องๆซ้ายไว้หน่อยนะ
To the fastest go the spoil.
แล้วก็เกมนี้มาหลอดไม่มีลานะครับเพราะงั้นเนี่ยจังหวะที่เราจะเข้าสุดเนี่ยก็คือจังหวะที่เอ่อปลาหมึกอ่ะเขาติดไปแล้วนะ รอครับตรงนี้ อ่าโอเคครับปลาหมึกติดไปแล้วนะเป็นจังหวะเล่นแล้วครับ
Your team has destroyed a tower.
ช็อกไปแล้วครับตรงนี้ โอ้แล้วเพลงเข้าหลังแต่ว่ารอบนี้เอาไม่ได้ครับ และช็อตนี้นี่ยังเจ๋งครับ
Been defeated.
เมดวิ่งไปตีป้อมแล้ว <laughs> แล้วบอกพี่ฟรีสปอร์ตครับแล้วแวนครับโดนส ปาร์ตายครับ
Team has destroyed a tower.
โอ้ตื่นมาต่อครับนี้เรียบร้อย อ่ะโอเคครับจบเกมครับทีมเราเหลือแค่สองคนครับ
An ally has been defeated.
โอ้ตะมวยโอ้โหตะมวยเอาจริง <laughs> โอ้โหเรียบร้อยครับ
Has been defeated. Double kill.
อ่าแต่ก็ไม่อยู่ครับผม
Enemy triple kill.
มวยนี่จบเกมที่เป็นคิวเฉยทำอัดผมหน้ามู่เลย <laughs> เรียบร้อยครับ เป็นเด็กนี่เล่นเล่นเหนื่อยเล่นเล่นเหนื่อยมากนะครับ <laughs> ถามว่าตัวมันเก่งไหมผมว่ามันมันก็เก่งในระดับนึงอะแต่ว่า late game ต้องพึ่งเพื่อนจริงมันไม่ใช่แบบตัวที่แบบ เออ late game ขึ้นมาแล้วมันจะ แบกได้แบบขนาดนั้นอะไรเงี้ย เกมนี้ก็ได้ เอ พี ไปครับเป็นเกมใน rank สิบแปดดาวครับ
I'm crazy.
ปลาหมึกนี่เก็บไม่ส้มไหมเนี่ย อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.